เว็บไซต์ AutoThailand ขอต้อนรับเข้าสู่การทดสอบ MINI Cooper S Clubman Hightrim ถ้าพูดถึงรถยนต์มินิเชื่อว่าหลายคนจะนึกถึงรถยนต์ที่มีขนาดเล็ก และมีเอกลักษณ์ความหรูหราที่มีความเฉพาะตัว แต่สำหรับรุ่นที่ทีมงาน AutoThailand ได้นำมาทดลองขับขี่ในครั้งนี้ จะเป็นรุ่น MINI Cooper S Clubman Hightrim ที่มองจากภายนอกแล้ว มีขนาดตัวรถรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างแตกต่างไปจากเดิม ส่วนสมรรถนะจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น มาติดตามกันได้เลยครับสำหรับ MINI Cooper S Clubman Hightrim โฉมนี้ เป็นรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมกับราคาค่าตัว สาม ล้านกว่าๆด้วยสีแดงใหม่ รูปโฉมด้านหน้านั้น ยังคงเอกลักษณ์ในสไตล์มินิ โดยมาพร้อมล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว และพิเศษด้วยครีบอากาศบริเวณซุ้มล้อหน้า ที่ช่วยด้านอากาศพลศาสตร์ และความสวยงามไปในตัว ส่วนเมื่อมองที่ด้านข้างนั้น จะเห็นชัดเจนเลยว่า ตัวถังมีความยาวมากกว่ารถมินิทั่วๆไป และออกแบบให้หลังคา มีความลาดเอียงไปด้านหลัง รวมถึงมีประตูคู่หลังที่สามารถเปิดได้กว้างกว่ารุ่นอื่นสำหรับจุดแปลกใหม่อีกจุดหนึ่งในรุ่นนี้ก็คือ บริเวณด้านท้ายรถนั้น จะมาพร้อมดีไซน์ไฟท้าย แอล อี ดี แบบใหม่ ซึ่งจะเป็นแนวนอน ซึ่งโดยปกติแล้วรถยนต์มินินั้น ไฟท้ายจะเป็นแนวตั้ง ประตูคู่หลังสามารถเปิดแบบตู้กับข้าว พร้อมฟังก์ชัน Easy Opener ที่สามารถใช้เท้าแกว่งบริเวณใต้กันชน โดยที่ตัวเราจะต้องมีกุญแจติดอยู่กับตัวด้วย ประตูฝากระโปรงท้ายก็จะเปิดให้เองอัตโนมัติ ซึ่งถือว่าให้ความสะดวกสบายมากในยามที่เราต้องถือของมาแล้วมือไม่ว่าง ในส่วนภายในของ MINI Cooper S Clubman Hightrim ก็มีจุดเด่นที่ความกว้างขวาง คอนโซลด้านหน้านั้นยังคงเอกลักษณ์ในสไตล์มินิด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ที่คอนโซลกลาง พร้อมเครื่องเสียงและลำโพงคุณภาพดี และเป็นรุ่นแรกที่ติดตั้งเบรกมือไฟฟ้า พร้อมเบาะนั่งคู่หน้าปรับด้วยไฟฟ้า พร้อม memory มาให้ โดยเบาะผู้โดยสารแถวหลังนั้น ยังมีช่องแอร์มาให้ใช้งานอีกด้วย แต่ในรุ่นนี้ก็มีอีกออปชันหนึ่งที่ขาดหายไปก็คือ Paddle Shift สำหรับปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย ซึ่งถ้ามีมาให้ก็น่าช่วยให้การขับขี่ได้สนุกสนาน และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น MINI Cooper S Clubman Hightrim มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Twin Power Turbo สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า กับแรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด Steptronic และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้งานอีกด้วย ช่วงทดสอบ MINI Cooper S Clubman Hightrim กับทีมงาน AutoThailand การเข้าสู่ห้องโดยสารในตำแหน่งผู้ขับขี่ ก็สามารถสัมผัสถึงบรรยากาศโดยรอบที่มีความกว้างขวางกว่ามินิรุ่นทั่วไป ทั้งยังสะดวกสบายกับเบาะปรับไฟฟ้า ที่ติดตั้งมาเป็นครั้งแรก เริ่มเคลื่อนตัวก็สามารถสัมผัสถึงพละกำลังของเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า ในโหมดการขับขี่แบบธรรมดาทั่วไป สามารถให้การตอบสนองได้ตามสั่ง การถ่ายทอดกำลังทำได้อย่างราบรื่น โดยบางช่วงนั้นได้มีโอกาสปรับมาใช้โหมดสปอร์ต ซึ่งสามารถปรับได้ที่บริเวณฐานของคันเกียร์ ความรู้สึกที่ได้นั้นเปลี่ยนไปทั้งพละกำลัง อัตราเร่งที่สามารถตอบสนองได้ไวมากขึ้น รวมถึงระบบพวงมาลัยก็ปรับความหนืดเพิ่มมากขึ้น ทำให้การขับขี่ควบคุมทำได้มั่นใจ และมีความแม่นยำคล่องตัวเช่นเดิม ในส่วนของระบบช่วงล่างนั้น ก็มีความหนึบแน่นในสไตล์ Go Kart Feeling ซึ่งตรงนี้บางคนก็อาจจะบอกว่าแข็งกระด้างเกินไปบ้าง แต่ถ้าขับขี่ด้วยความเร็ว ตรงนี้ก็จะสามารถรองรับสมรรถนะการขับขี่ได้น่าพอใจเลยทีเดียวสำหรับการขับขี่นอกเมืองนั้น เท่าที่สังเกต อัตราความสิ้นเปลืองระดับ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรนั้นทำได้ไม่ยากเย็นนัก กับความเร็วตามกฎหมายกำหนด และยังมีรอบการทำงานของเครื่องยนต์ที่ไม่สูงมากนัก โดยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น ใช้รอบเครื่องเพียงไม่ถึง สองพัน รอบ ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ MINI Cooper S Clubman Hightrim ด้วยรูปโฉมที่แปลกใหม่ หรูหรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่มาพร้อมความอเนกประสงค์ กว้างขวางสะดวกสบายกว่ามินิรุ่นอื่นๆ สมรรถนะการขับขี่ กับพละกำลังที่เหลือเฟือ ระบบช่วงล่างที่สามารถรองรับได้อย่างลงตัวตามสไตล์มินิ เรียกได้ว่าค่าตัว สาม ล้านต้นๆ MINI Cooper S Clubman Hightrim ก็น่าจะเป็นอีกตัวเลือกแรก ๆ ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันครับ